เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดี อายัดสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรืออายัดเงินของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะมีหนังสือไปถึงบุคคลภายนอกนะครับ ให้ชำระเงินหรือให้ชำระหนี้ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ แต่ถ้ากรณีเจ้าบุคคลภายนอกนะครับ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งอายัดของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาทราบนะครับ เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาทราบนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้บังคับบุคคลภายนอกนะครับ ปฏิบัติตามนะครับชำระปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ ให้มีการส่งเงิน หรือชำระหนี้ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เมื่อศาลได้รับคำร้องนะครับ ศาลก็จะไต่สวนนะครับ ถ้าไต่สวนและพบว่า สิทธิเรียกร้องนั้นมีอยู่จริงและบังคับได้นะครับ ศาลก็จะมีคำสั่ง ให้บุคคลภายนอกนะครับชำระหนี้หรือส่งเงินให้เจ้าพนักงานบังคับคดี และถ้าบุคคลภายนอกนะครับ หลังจากศาลมีคำสั่งบุคคลภายนอกยังเพิกเฉยนะครับ ไม่ปฏิบัติตามนะครับ เจ้าหนี้นะครับมีสิทธิ์ขอให้ศาลบังคับคดีบุคคลภายนอกเสมือนเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ มีบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา321 บัญญัติไว้นะครับผมขอบคุณครับ